สวัสดีค่ะ Hello everybody, welcome back to our channel. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เร็วมากเลยนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ เตรียมตัวให้ลูกเสร็จแล้วนะคะ เร็วมากประมาณ8โมงกว่า ก็เลยจะรีบแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันแล้วก็คุยกันไป ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเน้นทำเกมนะคะ ทำเกมแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ ทำเกมแล้วก็เน้นให้น้อง Ava เป็นคนทำนะ ส่วนใหญ่ดาจะคอยช่วยบางบ้างนะคะ บางครั้ง วันนี้ที่ทำงานมี book หนึ่งนะคะ มี book หนึ่งคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่ร้านก็จะเงียบนะคะ จะเงียบ อาทิตย์หนึ่งก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างร้านนี้กับร้านอื่นนะคะ ร้านนี้จะเงียบกว่านะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาแก้เส้นนะคะ แก้อาการนะคะ นวดแก้อาการ นวดผ่อนคลายนะคะ ที่ร้านจะนวดผ่อนคลาย แก้อาการนะคะ ปวดคอ คอบ่าไหล่ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ ช่วงนี้ เป็นผู้หญิง ผู้หญิงสูงวัยนะคะ อายุ โอ้โห ขนาด 70-80 ยังแบบว่าดูแข็งแรงเลยนะคะ ไม่รู้เขาทำยังไงที่ผู้หญิงสูงวัยที่นี่นะคะ เขายังดูแข็งแรงเลยนะคะ ถ้าบ้านเราก็แก่ง่อมนิดนึง <laughs> แต่ผู้หญิงสูงวัยที่นี่คือ วันนี้จะทำผมปล่อย แล้วก็คิคุนิดนึง เพราะว่าไม่ยุ่งวันนี้ แล้วก็ไม่กลัวโดน แค่แสกหน้านะคะ ทำผม แค่เอามัดครึ่งนะคะ ให้คิคุนิดนึงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ ที่ร้านไม่ยุ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแก้อาการสำหรับชาวสูงวัยนะคะ ดาชา 35 ปอนด์นะคะ 35 ปอนด์นะคะ ที่อังกฤษสำหรับชาวสูงอายุกับวัยเกษียณนะคะ 35 ปอนด์น่าจะประมาณ1,000กว่าบาทนะคะ 25 ปอนด์นี่ก็1,100ก็น่าประมาณพันกว่า 2,000นะคะ ถ้าใครนะคะมีอาการปวดคอบ่าไหล่ พยายามไปนวดผ่อนคลาย ถ้ามีคนนวดให้นะคะ ก็ดี นวดใช้น้ำมัน ไม่ต้องไม่ใช้น้ำมันเยอะ ใช้แค่น้ำมัน baby oil หรือจอห์นสันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ให้หลานนวดให้ก็ได้ คือเน้นในส่วนที่ปวดนะคะ มันก็ที่ร้านนะคะ ถ้าเข้าไปในเมืองเนาะ ถ้าคนไหนที่อยู่แถวต่างจังหวัด มันต้องเข้าไปแบบเซ็นทรัลหรือว่าเข้าไปในเมืองนะคะ จะมีร้านนวด เขาจะมีร้านนวดผ่อนคลายนะคะ ทุกจังหวัดนะคะ จะมี ถ้าใครปวดเมื่อยปวด อย่าเน้น อย่าปล่อย <laughs> อย่าปล่อยให้เป็นนานนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นนาน ไปนวดบ่อยๆ อย่างที่ตอนนี้ที่น่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าที่เซ็นทรัลหรือว่าเป็นบางที่เดอะมอลล์ไม่แน่ใจนะคะเดอะมอลล์เขาจะมีเครื่องนวดนะคะ เขาจะมีเครื่องนวดนวดเนาะเก้าอี้นวดนะคะ เก้าอี้นวด ดูพ่อพี่ได้สิเขาจะมีเก้าอี้นวดนะคะสำหรับเรานะคะ หยอดเงินเข้าไปครึ่งชั่วโมงน่าจะ20นะคะ ครึ่งชั่วโมง20บาท ไปนวดผ่อนคลายตอนที่ดากลับไทยนะคะ ดาก็ไปนวด อย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองปวดเรื้อรัง ไปนวดบ่อยๆเดือนละครั้งหนึ่งสองครั้งนะคะ ถ้าปวดเยอะถ้าอย่างเราทำงานหนัก อย่างเราทำงานหนักอย่างเช่นดูแลถึงจะไม่ทำงานหนักอะไรมาก แต่ทำสวนทำไร่ทำอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปนวดนะคะ ถ้ามีคนนวดไปนวดไว้ เราจะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นสำหรับใครที่18 ปีขึ้นไป10 18 ปีขึ้นไปหรือ 15 ปี 16 ปี ถ้ามีอาการปวด เวลาเราเรียนเครียดๆนะคะช่วงเนี้ยจะปวดคอบ่าไหล่เนี่ยช่วงเนี้ยจะปวดแบบปวดเรื้อรังนะคะ ก็ไปนวดได้นะคะ คอบ่าไหล่นะคะคอบ่าไหล่ไปนวดแบบผ่อนคลายนะคะ ไม่ได้ไปนวดแรง ไม่ต้องไปนวดแรง บอกเขาได้นะคะ บอกว่าขอนวดผ่อนคลายอย่างเงี้ย บางคนที่บอกว่าไปนวดหักคงหักคอไม่แนะนำนะคะ ที่นี่ที่อังกฤษนะคะ เราเน้นนวดผ่อนคลายนะคะ นวดไทยก็มีเหมือนกันนะคะ นวดไทยก็จะมี นวดไทยก็มีนะคะ แต่เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ จะไม่เน้นเยอะ เพราะว่าลูกค้าบางคน โอเคงั้นเข้า คลิปนี้ก็อาจจะประมาณ 20 นาที 20 6 นาที พยายามจะเร่งเร่งนะคะ เพราะว่าต้องไปส่งน้อง Ava ไปโรงเรียนด้วย โอเค มีใครถูกหวยบ้างคลิปนี้ <laughs> พอดีเข้าไปดูใน Facebook แล้วเลื่อนเลื่อนเป็น YouTube ช่องหนึ่งไม่จำชื่อไม่ได้เนาะจำชื่อไม่ได้ แล้วเขาถ่ายเขาให้แล้วเขาเหมือนกับเอาไลฟ์ของอาจารย์นอตตี้อะมาเปิดนะคะ มาเปิดแล้วเราก็เลยเขาบอกว่าเน้นสามงวดที่ผ่านมานะ วันที่16เนี่ย บอกเน้นสามนะว่างี้ เน้นสามแล้วก็ถ้าไม่มีเงินงบน้อยก็32นะคะ ดาก็เลยเน้นเน้นเน้น32 400คูณ400จะโดนล่างนะคะ ได้ 450 บาทนะได้ล่างสองตัว ก็เลยโชคดี น้อง Ava นะคะ ยังไม่ได้ไปโรงเรียน Come say hello สวัสดีค่ะ Mommy doing video.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพราะว่าทุกวันจะรีบร้อนนะคะ ปกติก็คือไม่ได้แต่งหน้าก่อนนะ คะ
Is it normal to put like lemon on seafood or lime?
Just normal, yeah.
But did she put
น้อง Ava พูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ฟังไทยรู้เรื่อง ฟังไทยก็ตอนนี้ก็หัดให้เขาเรียนรู้ภาษาไทย เดี๋ยวดาจะแต่งตัวไปด้วยนะคะ แต่งตัวแล้วก็ จะได้อพอกลับมาดาก็จะหาอะไรกิน แล้วก็อาจจะไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ จะไปซื้อแบบว่า เพราะว่า2อาทิตย์แล้วเนาะดาก็ยังไม่ได้ซื้อของเข้าบ้านนะคะ ซื้อพวกผัก ไม่รู้จะทำอะไรกินวันๆ เมื่อวานก็ take away นะคะ เป็นอินเดียน อาหารอินเดียนะคะ เป็นอาหารอินเดียอร่อยอยู่ ย้อนกลับถูกหวยนะคะ ดาถูกหวยวันที่16โชคดีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในรอบปีนะคะ ในรอบปี ปีที่แล้วดาจะถูกทุกปีนะคะ ดาจะถูกทุกปี ปีหนึ่งก็ประมาณเป็นแสนนะคะ ถ้าถูกปีหนึ่งก็จะช่วงนี้แหละค่ะ ถูกประมาณรอบแรกก็จะประมาณ600-700ปอนด์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็30,000 ก็ได้ เพราะดาเอาเงินไปทำงานได้ ดาก็เอาเงินไปซ่อมแซมบ้านที่เมืองไทยนะคะ บ้านที่เมืองไทยนะคะ ดามีบ้านหลังหนึ่งแล้วพอดีปล่อยให้คนเช่า แล้วคราวนี้ บ้านมันนานแล้วมันเก่า ก็เสื่อมไปตามสภาพนะคะ ก็เลยเอาเงินทำงานได้ก็เอาเงินไปซ่อมบ้านนะคะ ซ่อมบ้าน แล้วก็ตอนนี้ก็มีคนเช่าแล้ว ก็เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแรกนะคะ ที่จะได้เงินจากบ้านเช่านะคะ สิ้นเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแรกนะคะ เออ ไม่ใช่สิ้น เออ ใช่ สิ้นเดือนต้นเดือนนะคะ ตอนแรกดาว่าจะขายบ้านนะคะ ก็เลยดูไปดูมาถ้ามีคนเช่าดาก็จะเก็บไว้ อย่างน้อยเป็นที่พักพิงนะคะ ในวันข้างหน้า แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะปล่อยให้คนเช่าไปเรื่อยๆ You okay, baby? มาค่ะเจ้า Yeah, you wanna get up? Here. พอดีอยู่ตรงประตูนะคะ ถ้าใครมีอาการนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ไปนวดเลยนะคะ นวดแบบไหน นวดผ่อนคลายนะคะ อย่าไปนวด ถ้าอะไรที่เราไม่ผ่อนคลายให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ที่ดาเรียนมา ดาเรียนมาเกี่ยวกับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนาะ แล้วก็เขาจะเน้นที่นี่นะคะ จะเน้นจะมี aroma therapy แล้วก็ deep tissue นะคะ deep tissue hot stone นะคะ hot stone เรียนที่เบสที่นี่นะคะ ที่อังกฤษผ่อนคลาย แล้วก็จะมี Swedish นะคะ Swedish deep tissue ก็มี แล้วก็ดาก็เรียนหลักสูตรไทยนะคะ หลักสูตรไทย เขาเรียกว่าอะไร traditional Thai massage นะคะ สำหรับของไทยนะคะ แต่ที่ร้านนะคะ ที่ร้านดาจะใช้ combination massage นะคะ ดาจะใช้รวมไปเลย ดาจะไม่ใช้ว่า คนนั้นมานวด deep tissue ราคาอีกราคาหนึ่ง ไอ้นั่นอีกราคาหนึ่ง ดาจะคิดรวมไปเลย แต่ดาจะเน้นแค่ว่า relaxing massage กับ deep tissue นะคะ relaxing massage ของดาเนี่ย ดาก็ relaxing massage ก็คือ นวดแค่ผ่อนคลายนะคะ Deep Tissue ก็เป็นนวดหนักนะคะ นวดค่อนข้างหนักนิดนึง ออกแรงออกศอกออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้านวด relaxing massage จะเป็นนวดผ่อนคลาย นวดผ่อนคลายจากเบาไปถึง medium นะคะ ความหนักของการกดนะคะ ดาก็จะใช้แบบนั้นก็ชั่วโมงหนึ่งก็ 40 ปอนด์ Deep relaxing massage นะคะ ชั่วโมงหนึ่ง 40 ปอนด์ แล้วก็ Deep Tissue ก็จะ 45 ปอนด์ ส่วนวัยเกษียณดาก็จะคิด 35 นะคะ ราคา 35 ที่ร้านถามว่ายุ่งไหม ส่วนใหญ่ไม่ยุ่งนะคะ เพราะว่าดาจะ book เป็นคนรายคน appointment only here นะคะ เขาเรียกว่านัดต้องนัดหมายก่อน แล้วค่อย คุณต้อง book ก่อน book เหมือนเขาเรียกว่า book appointment ก็คือนัดหมายก่อนมานวดนั่นเองนะคะ book ก่อนนะคะ นัดหมายก่อน เราค่อยมานวด เพราะหนึ่งดาเป็นคนหนึ่งคนเดียวนะคะ ที่ต้องดูแลน้อง Ava นะคะ ตอนนี้ ดาก็จะรับไม่ได้เยอะนะคะ วันหนึ่งก็ไม่เกินสี่คนนะคะ ไม่เกินสี่คน ถ้าไม่เกินสี่คนห้าคนอย่างเงี้ยตายละ แต่ก็ไม่ถึงแบบยุ่งขนาดนั้นนะคะที่นี่ เพราะว่าดาจะเอาแรงตัวเองด้วย เพราะว่าดาประจำประจำทุกวันแต่ว่าดา standby ทุกวันนะคะ เช้าเช้า 10 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงนะคะ standby ทุกวัน ถ้าไม่มีลูกค้า book เลย ดาจะปิดร้านภายใน 3 โมง ถ้ามีลูกค้า book ไว้ ดาก็จะเปิดไว้นะคะ แล้วก็เขาต้อง book นะคะ ถ้าไม่ book ดาก็จะไม่ให้เขาเข้า ถ้าดาปิดแล้วก็คือปิดเลยนะคะ ก็คือจะไม่ book ไม่ book ต่อ ไม่ให้ไม่นัดต่อนะคะ เพื่อความสะดวกของเราเอง ร่างกายที่เรามีนะคะ เราต้องดูแลตัวเราเองด้วยนะคะ จะไปสุ่มสี่สุ่มห้าทำมั่วไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำคนเดียว บริหารเวลายังไงบายเพราะว่าหนึ่งลูกสาว เขาเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ8โมง45เขาต้องอยู่ในรั้วโรงเรียน8โมง35เขาต้องอยู่รั้วโรงเรียนแล้ว แล้วเราก็คือหลังจากนั้นเราก็เปิดร้านกินข้าว ถ้าไม่กินข้าว ถ้าไม่เปิดร้านก็ซื้อของช่วงเช้า เข้าบ้าน รอลูกค้า book ถ้าไม่มีลูกค้า book ดาก็จะมาทำ YouTube นะคะ ดาก็จะมาทำ YouTube ตอนเนี้ย สมองคือตื่นตัวตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ ไม่อยู่นิ่ง ก็ทำ YouTube แล้วก็มีเรียนรู้นะคะ เรียนรู้สิ่งที่ดาทำก็คือเรียนรู้ทำยังไงจะให้ YouTube ปัง ตอนนี้ YouTube ดาก็ไม่ได้ปังอะไรนะคะ แต่ว่าก็มีคน Subscribe แต่ก็ยังไม่ผ่านกฎ ยังไม่มีเงินนะคะ ยังไม่มีเงินเข้าใน YouTube นะคะ แต่ดาหวังว่าภายใน 2 ปี 3 ปีนะคะ หรือไม่ก่อนน้องเอวาเขาโตขึ้นนะคะ ให้เขาหัดทำแล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ สัก 4-5 ปี เป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็ให้เขามีงาน อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกของเรา งานเสริมนะคะ หลังจากทำ YouTube นะคะ YouTube แล้วก็ทำ ของดาก็ทำงานประจำ แล้วก็ทำ YouTube Facebook ด้วยนะคะ ดาทำเรียวด้วยนะคะ คลิปสั้น ถ้าว่าง แต่ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะคะ ดาจะแปะลิงก์ที่ช่องทางของดานะคะ ให้ติดต่อ จะมี TikTok ด้วย TikTok วางพื้นฐานไว้นะคะ ของดาก็จะวางพื้นฐานไว้หลายๆ ที่ อะไรที่ประสบความสำเร็จดาก็คือมันเป็นอนาคตเนาะ เราก็ยังจะไม่มุ่งมากตอนนี้ เน้นทำไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็เน้นงานประจำด้วย เพราะว่าเรายังมีแรงอยู่ ดาว่าจะไปเรียนเพิ่มอยู่นะคะ เรียนทำเล็บเพิ่ม เผื่อแก่ตัวมา เผื่อแก่ตัวมาแล้วแรงเราไม่ถึงนะคะ เพราะว่านวดค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะ แล้วส่วนใหญ่อะลูกค้าที่นี่มาแก้อาการทั้งนั้น คนที่มาแก้อาการแล้วเขาดีขึ้น บางคนก็กลับมาอีกนะคะ ถึงเวลาเดือนหนึ่ง 2 เดือนเขากลับมาอีกนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ ส่วนใหญ่จะมาเน้นแก้อาการนะคะ ที่นี่เน้นแก้อาการ อย่างใครที่อยู่อังกฤษนะคะ คนไทยทำงานนวดนะคะ ถ้าใครที่คนไทยทำงานนวดนะคะ ถ้าต้องการนวดแก้อาการนะคะ ให้มาได้นะคะ เดี๋ยวขอใช้กล้องใช้ ขอทำไอ้นี่ก่อน กรีดขนตา กรีดตา ถ้าใครว่างวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยทำงานนวดนะคะ ใครดูอยู่ก็มาได้นะคะ มานวดได้ นวดผ่อนคลายแก้อาการ เพราะว่าส่วนใหญ่อะเส้นมันจะฉีกอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังนิดนึงใครที่ทำนวด ใครดูคลิปอยู่ก็มาได้นะคะ คนไทยดาจะคิด 35 ปอนด์เท่าวัยเกษียณนะคะ ดาคนกันเอง ลดลงกว่านี้มันค่อนข้างหนักอยู่นะคะ เพราะว่านวดหนัก ดาจะนวดแก้อาการให้นะคะ บางคนอาจจะ การแก้อาการของดา มันต้องแก้ตั้งแต่ขาจดหลังนะคะ หลังขากับหลังเนี่ยอาจจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยต้องโทรมา book ก่อนนะคะ เดี๋ยวดาส่งลิงก์ให้ ส่งลิงก์ของที่ร้านนะคะ ใต้คลิปนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ดาจะ pin ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับคนไทยนะคะที่ต้องการนวด หรือว่ามีแฟนฝรั่งอยากนวดแก้อาการก็มาได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่นี่จะเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรดองคาสเตอร์นะคะ ห่างจากดองคาสเตอร์ประมาณ 26 นาที คลิปนี้ดาจะไม่ตัดต่อนะคะ ดาก็จะปล่อยลงคลิปเลย ถ้าใครมีแฟนอยู่แถวนี้นะคะ ก็มาสามารถให้มาใช้บริการได้ แล้วก็ book มาได้นะคะ มากับแฟนก็ได้ แล้วก็มานั่งรอแฟนก็ได้ ถ้าเป็นคนไทยนะคะ มากับแฟนอะไรเงี้ย อยากนวดก็สลับกันนวดได้ แต่ดาทำงานคนเดียวนะคะ ต้องเข้าใจนิดนึง ก็คือต้องนั่งรอนะคะ แต่ต้องให้ระบุหน่อยว่า book ขอ book สองคนมากับแฟน ต้องการนวด หรือจะมากับแฟนแล้วให้แฟนนวด หรือตัวเองนวด ก็สามารถทำได้นะคะ เสาร์อาทิตย์ดาจะอยู่กับลูกนะคะ ที่ร้านนวด เสาร์อาทิตย์ดาก็จะปิดเร็วหน่อย ถ้าไม่มี book ภายในเที่ยงหรือบ่ายสอง เพราะว่าเป็นวันหยุดของเด็กๆเนาะ ส่วนใหญ่ที่ร้านเงียบนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมี book ไว้ อาจจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เช้า วันอาทิตย์เช้าถ้าจะมี book ก็มี book เช้าส่วนใหญ่ก็พยายามนัดล่วงหน้านะคะ ถ้าใครจะมาคนไทยเพิ่งเข้ามาโอปวดคือทำงานหนักหรืออะไรยังไงมาได้นะคะ คนไทย 35 นะคะ แต่คนอังกฤษคนต่างชาติดาขอราคาปกตินะคะ เพราะว่า อย่างน้อยก็ถ้าไม่มีอะไร ถ้าผ่อนคลายเฉยๆ ถ้ามาต้องการนวดผ่อนคลายเฉยๆ ต่างชาติดาก็จะคิด 40 นะคะ 40 แต่ผ่อนคลายส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ผ่อนคลายนะ ส่วนใหญ่มีแต่ <coughs> เขามีอาการมานะคะ เขามีอาการเรื้อรังมา ดาก็ต้องแก้ให้นะคะ ดาแก้ให้ทุกคน ใกล้จะเสร็จละ เดี๋ยววันนี้ไปส่งลูกแล้วมาแล้วจะแปะลิงก์ให้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์พอโหลดแล้วก็จะแปะลิงก์ให้เลย ช่องนี้ขอไม่มีดราม่านะคะ ถ้าคุณไม่ชอบนะคะ ผ่านนะคะ ไม่ชอบผ่าน ไม่ชอบแล้วผ่านเลยนะคะ อย่าคอมเมนต์ ถ้าจะคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษแล้วมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เอานะคะ ช่องนี้มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย เด็กๆแล้วบางทีน้อง Ava เป็นคนดูข้อมูลข้อความด้วย เด็กเขาจะไม่โอเคนะคะ ถ้ามีไอ้นี่คอมเมนต์มาไม่ดีดาก็จะปิดนะคะ แล้วก็จะลบทิ้ง ก็จะลบทิ้งนะคะ ส่วนใหญ่ แล้วก็จะปิดไม่ให้คอมเมนต์ ให้เกียรติเด็กนิดนึงนะคะ ที่ร้านผมนี่ตายนะคะ ผมที่ร้านที่นี่คือผมไม่มีนะคะ ผมนี่ไม่มีเลยนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีแต่นวดไทยทั้งนั้น ถ้าจะมีก็มีสปาเท้า มีทำเล็บเท้าเฉยๆ แต่ผมนี่ตายนะคะที่นี่ แล้วก็ใช้เวลานานนะคะ ไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสีย เพราะว่า 1 ชั่วโมงการนวดมันจะใช้คือ 1 ชั่วโมงแล้วก็ได้ละ 40 แต่ผมบางทีตัดเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ไม่ถึง 40 นะคะ ตัดสระก็อย่างน้อยก็ 25 ปอนด์ 24 25 ปอนด์ ถูกมาก ต้องอยู่ในเมืองนะคะ ถ้าจะทำผมที่นี่ในเมืองเล็กๆนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์ทำผมมีแนะนำให้เข้าเมืองนะคะ แนะนำให้เข้าเมือง แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ เวลาทำงาน ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย วันนี้ก็จะใส่แค่เสื้อยืดนะคะ วันนี้ไม่ยุ่ง ปกติดาก็จะใส่เสื้อนวดนะคะ เสื้อนวด 20 กว่านาที เดี๋ยวถ้าดาลงคลิปแล้วดาจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ถ้าใครมีอาการนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ ปวดคอบ่าไหล่ ไปนวดผ่อนคลายนะคะ ที่ไทยก็มีเยอะ ที่ต่างชาติก็มีเยอะ ที่ต่างประเทศก็มีเยอะนะคะ ร้านไทย ไปนวดแค่คอบ่าไหล่นะคะ คอบ่าไหล่จะเน้นอาจจะช่วงขาด้วยสำคัญ ขาหลัง ด้านหลังนะคะ ไปนวดไว้ เราจะทำให้อาการเราดีขึ้นนะคะ นวดครั้งเดียวไม่ได้นะคะ ต้องไปทุก 2-3 อาทิตย์นะคะ หรือนะคะ นวดครั้งละครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่มีเงิน โอ้ มันเยอะจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเงินไปสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ เฉพาะด้านหลังคอบ่าไหล่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปก่อน เสร็จแล้วนะคะ นี่เราใส่สเปรย์ เดี๋ยวจะไปส่งน้อง Ava นะคะ เดี๋ยวไปสาย ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะ มีเวลาครึ่งชั่วโมง เช้านี้ไม่ค่อยหิวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำอะไรกิน โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย